แรงบิดของมันเนี่ยปรับได้ถึง 3 ระดับสูงสุด 230 นิวตัน
ฟังจากเสียง นะครับ
เสียงแน่นมาก สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
กลับมาพบกับพวกเราสองคนอีกแล้วค่ะ
ครับ
ปานะคะจากเพจ Puma to Thailand ค่ะ
ครับผมช่างโอ้ครับ
วันนี้เหมือนเดิมเรามีสินค้ามารีวิวกันอีกแล้วเป็น
ตัวนี้
Puma Power 2 ตัวนี้จะเป็น Brushless Impact Driver ค่ะพี่โอ
ใช่ครับโมเดล PM 223 BL
263 BL นี่หน้ากล่องก็จะเป็นสีน้ำเงินเนาะแกะออกมาด้านในก็จะเป็น BMC Pack แบบนี้เลยค่ะพี่โอ
อือฮึ
สีน้ำเงินโลโก้ Puma สีขาวเดี๋ยวเรามาดูข้างในกันหน่อยดีกว่า
อันนี้
โอเค เนี่ยหน้าตาแบบนี้เลย อันแรกคู่มือที่เป็น2ภาษานะคะพร้อมกับใบรับประกันของทางธีรวัตรจะมีแบตเตอรี่ 20 โวลต์นะคะ 4 mAh แถมมาให้อีก1ก้อนแล้วก็จะเป็นแท่นชาร์จนี่ตัวสินค้า
พระเอกของเรา
เราตัวนี้ตัวเครื่องนะคะจะเป็นสีน้ำเงินพูม่าเลยนี่ทำจากพลาสติกเกรดดีนะคะก็จะแข็งเหนียวแล้วก็ทนทาน
ครับ
นะแล้วก็ตัวหัวเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นอลูมิเนียมอลลอยน้ำหนักเบาทนแล้วก็ระบายความร้อนได้ดีด้ามจับที่ออกแบบมาแบบจับถนัดกระชับมือเหมาะกับคนเอเชียนะคะแล้วก็จะเป็นตัวแบตเตอรี่ตัวปุ่มตัวปรับซ้ายขวาแล้วก็ตัวถอดแบตเตอรี่ตรงนี้เนาะเป็นสีเหลือง
ทน อือฮึ ครับ
ซึ่งทางพูม่าคิดมาแล้ว ว่าตัวไหนที่มัน
ดีไซน์
movable ได้หรือกดหรือย้ายได้เนี่ยจะให้เป็นสีเหลืองแบบนี้เป็นดีไซน์ที่คิดมาแล้ว
ครับ
เดี๋ยวให้พี่โอแนะนำหน่อยดีกว่าว่า
ได้ครับ
สเปคภายในตัวนี้มันมีข้อดีอะไรบ้าง
ครับ Impact Driver ตัวนี้นะครับเป็นมอเตอร์ชนิด
ค่ะ
brushless หรือว่าไร้แปรงถ่าน
brushless มอเตอร์ไร้แป้งค่ะ
ข้อดีของตัวมอเตอร์ไร้แปรงถ่านเนี่ยก็คือประสิทธิภาพที่สูงขึ้นมีขนาดที่เล็กลงนะครับบริโภคกระแสน้อยลงนะครับอันสุดท้ายเลยก็คือ
ค่ะ
free maintenance หรือว่าไม่ต้องดูแลรักษามันตัวนี้ก็ใช้งานกันได้อย่างยาวนาน
ไม่ต้องมาดูแล
speed ของการขันเนี่ย3ระดับนะครับอยู่ที่150นิวตันนะครับแล้วก็180นิวตันแล้วก็สูงสุดที่230นิวตันเลยครับคุณปา
ค่ะ สูงสุด 230 นิวตัน
ใช่ครับโดยที่รอบของตัวเครื่องมันเนี่ยมันสามารถสร้างรอบได้ถึง 3,000 รอบต่อนาทีครับใช่มีแรงกระแทกเนี่ยต่อนาทีเนี่ยอยู่ที่
ค่ะ
3,500 ครั้งเพื่อช่วยในการขันหัวน็อตนะครับ
ค่ะ
Impact Driver ตัวนี้เนี่ยมีระบบ Double Protection อยู่ด้วยนะครับ
Double protection ยังไงคะพี่โอ
ในกรณีที่เกิดว่าเครื่องทำงาน Overheat มันก็จะเกิดความร้อนสะสมอะไรต่างๆนานานะครับตัวเครื่องเนี่ยจะถูกสั่งการให้หยุดการทำงานอันนี้ก็เป็นระบบ Double Protection ที่ Puma เนี่ยคิดมาแล้ว
คิดมาแล้วเนาะเพื่อป้องกันทั้งตัวสินค้าและตัวแบตเตอรี่ให้มีอายุการใช้งานได้ยาวนานยิ่งขึ้น
ใช่ครับ ใช่แล้วก็เสริมอีกนิดนึงตัวแบตเตอรี่เนี่ยเป็น
ค่ะ
20 โวลต์นะครับเป็นแบบชนิดลิเธียมไอออน
ค่ะ เป็นลิเธียมไอออน
นะครับตัวแบตเตอรี่เนี่ยจะมีรูระบายอากาศนะครับแล้วก็สามารถระบายน้ำระบายความชื้นได้ถ้าในกรณีถ้าเกิดว่ามันมีน้ำหรือว่าอะไรเล็ดลอดเข้าไป
ค่ะประสิทธิภาพแบบนี้เนี่ยป้าอยากฟังแล้วว่าเครื่องแต่ละระดับเนี่ยมันเป็นยังไงเสียงแน่นขนาดไหนบ้าง
นะครับ Impact Driver ตัวนี้เนี่ยมี ฟังก์ชันในการเลือกใช้งานได้ถึง 3 ระดับ เราสามารถเลือกกดได้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีปุ่มปรับซ้ายขวา
อืม
นะครับ อันนี้ดูฟังจากเสียง นะครับ
อ่า
มันก็มีระบบในเรื่องของการ soft start
Soft start
นะครับเนี่ยอันนี้เดี๋ยวผมกดให้ดูนะครับ
ค่ะ
มันจะค่อยๆเร่งขึ้น
มันจะค่อยๆมารอบมันจะค่อยๆมาเนาะ
นะครับ อันนี้จังหวะเบาสุด
อืม
พอปล่อยปุ๊บหยุดทันทีนะครับ อันนี้ก็เป็นระบบของตัว Puma นะครับ ตัว PM223BL ตัวนี้
โอเค
เครื่องตัวนี้เนี่ยเหมาะกับงานอุตสาหกรรมนะครับ แล้วก็งานผู้รับเหมานะครับ ในการขันสกรูเยอะๆจำนวนมากๆนะครับ เพราะว่าในแบตก้อนหนึ่งเนี่ยขันได้สูงถึง 240 ตัว
อืม
นะครับ เพราะฉะนั้นมีแบตแถมให้อีกหนึ่งก้อน
ให้ถึง2 ก้อน
สามารถสลับการใช้งานได้นะครับ
โอเคจากที่ฟังจากที่พี่โอพูดมาแล้วเนี่ยรู้สึกว่าเจ้าตัว Impact Driver ตัวนี้เนี่ย
ครับ
มีข้อดีเยอะมากเลยนอกจากนี้นะคะจะเห็นว่าที่ด้านหลังของตัวนี้เนี่ยจะมี label ซึ่งคุณลูกค้าสามารถเอา Serial Number ตรงนี้ไปลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชัน TIM นะคะก็จะได้รับการรับประกันนานถึง1ปีเต็ม
ครับ
สำหรับใครที่มีคำถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับ Impact Driver ตัวนี้นะคะก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้เลยหรือสามารถเข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมนะคะได้ที่
ครับ
Facebook Puma 2 Thailand หรือเว็บไซต์ Puma Thailand นะคะ
ครับครับ
ใครอยากเห็นตัวจริงมาได้ที่โชว์รูมธีรวัฒน์เครื่องอัดลมนะคะอยู่ที่ถนนวรจักรหรือร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศเลยค่ะ
อืม
แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
ครับ
วันนี้เราขอตัวลาไปก่อนค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ